สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่ตัวนี้อีกแล้วครับ gaabor นะฮะ gaabor นี่เขาเรียกว่า เครื่องทอดหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ยี่ห้อ gaabor นะครับ สั่งออนไลน์มานะครับพันนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ราคาดีมากนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโปรเนี่ยเขาก็จะมีการลดอยู่ตลอดเวลานะครับอ่ะ แบรนด์ขายโคตรดีนะครับ มาวันนี้ผมมี1เมนูมาแนะนำนะครับ วันนี้จะลองทำเป็น อกไก่นะครับเราหมักไว้แล้ว อันนี้หมักไว้แล้วนะครับ หมักแบบสูตรมั่วมากๆนะครับ มาเสียบปลั๊กแล้วครับ ผมจะใช้อุณหภูมินะครับอุณหภูมิเขาบอกว่าเอาสัก180แล้วก็กลับหน้ากลับหลังนะครับ ข้างละประมาณ10นาทีก็พอนะครับเดี๋ยว เอาชิ้นล่างๆที่ผมหมักไว้ นี่ชิ้นใหญ่หน่อยแล้วกัน นี่ อกไก่นะครับ อกไก่ยังมีคนหมัก อกหักยังมีคนใหม่ นี่มุกอะไร มุกโบราณโบราณนะครับเป็น2ชิ้นนะครับ2ชิ้นปุ๊บ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้แล้วก็จะใส่เข้าไป นะครับ ตัวนี้ราคาดีนะครับ แล้วก็เป็นทัชด้วยนะครับ พอขึ้นหน้านี้เพื่อนๆต้องกด on off นะครับ อันนี้คือ on off นะปุ๊บ กดก่อนปุ๊บ ทีนี้ก็จะให้เลือกอุณหภูมินะครับ เราเอา180นะครับ หรือว่าเราจะปรับลดปรับเพิ่มก็ได้นะ บวกลบตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าโอเคแล้วก็กดสวิตช์ตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะเอา โอเคมันนะครับ ทีนี้มันก็จะเด้งไปหน้าเวลานะครับ เพื่อนๆก็ปรับเวลานะครับ ผมเอา10นาที ทีนี้ก็กดได้เลยนะครับ on ได้เลย ได้ยินเสียงไหมครับ ลมร้อนก็จะถูก ใช้งานแล้วครับ เสียงลมร้อนนี่ดังมาแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามารอชมผลงานนะครับ อีกประมาณ10นาทีนะครับ เจอกันนะครับ โอเคครับ เขาจะร้องเตือนนะครับ เวลามันหมด10นาทีเมื่อกี้ครับ เรามาดูกันนะครับ นี่ เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนนะครับ นี่เป็นไงทุกคน สีสันมันก็ได้อยู่นะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม เอาให้ดูนะครับ โอ้ ได้อยู่นะ แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องพลิกซะหน่อยครับ ฝั่งหนึ่งนะฮะ ให้มันทั่วๆกันนะครับ มันจะได้แบบ กรอบๆนะฮะ นี่ ด้านนี้มันยังขาวๆอยู่ เห็นไหมมันยังขาวๆอยู่ครับ ไป วาวแล้วก็ไปนะครับ อีกสัก10นาทีนะฮะ เดี๋ยวได้กรอบๆ เหมือนเดิมครับ ออนนะครับ180แล้วก็กดสวิตช์แล้วก็10นาที โอเค โอ้ยกดผิดครับขอไป ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งว่า มันจะ กรอบละมุนละม่อมละมุนละไมหรือเปล่านะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันอีก10นาทีฮะ โอเคครับ เขาเดือดแล้ว เอ้ย ไม่ใช่เขาดีด เอ๊ะ เขาหมดเวลาแล้วครับ เขาก็เลยร้องเรียกนะครับ เรามาดูกันนะจ๊ะ ปึ๊บ โอ้โห มันดำว่ะทุกคน มันดำครับ ผมใช้เวลาเยอะไป นี่ เฮ้ย มันก็ได้แหละ มันจะกรอบๆหน่อยนะครับ แต่อาจจะไม่ต้องถึง 10 นาทีอะรอบหลังนะครับ สัก 5 นาทีก็พอนะผมว่า นะครับ มันก็ได้แหละ กรอบๆหน่อยนะครับ กรอบๆหน่อย นะครับ ใครอยากกินกรอบๆก็ได้นะแต่ผมว่ามันกรอบสำหรับผมไปหน่อยนะครับ โอเค ตามนี้ครับ ใช้ได้ดีครับ เมนูอกไก่ยังมีคนหมัก อกหักยังมีคนใหม่นะครับ ตามนี้ครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้นะ ที่ผมซื้อมานะจ๊ะ ไปจัดกันได้เลย โอเค เท่านี้ บาย จุ๊บจุ๊บ